เรื่อง สารละลายกรดและเบส สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่นักวิทย์อีกแล้ว หวังว่าน้องๆจะยังไม่เบื่อกันนะครับ น้องๆเคยสังเกตไหมครับว่ารอบๆตัวเรามีสารเคมีหลากหลายชนิด เช่น สบู่ ยาสีฟัน ซึ่งเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษาสมบัติของสารเหล่านี้ วันนี้พี่นักวิทย์เลยนำความรู้เรื่องสารละลายกรดและเบสมาให้น้องๆได้ศึกษากันครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย สำหรับบทเรียนนี้เราจะศึกษาสารละลายกรดและเบส โดยมีหัวข้อสำคัญ คือ ชนิดของกรดและเบส ค่า pH ของสารละลายกรดและเบส indicator สำหรับสารละลายกรดและเบส การวัดค่า pH ของสารละลาย กรดและเบสในชีวิตประจำวัน เริ่มกันที่ชนิดของกรดและเบส กรดและเบสเป็นสารที่มีองค์ประกอบแตกต่างกัน และยังมีสมบัติแตกต่างกันด้วย ทั้งสมบัติทางกายภาพและทางเคมี เมื่อใช้ความเป็นกรดเบสเป็นเกณฑ์ในการแบ่งสาร สามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภท คือ กรด เบส และกลาง สารที่มีสมบัติเป็นกรด เป็นสารที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้โปรตอนหรือไฮโดรเจน มีค่า pH น้อยกว่า 7 สารที่มีสมบัติเป็นกรดมีรสเปรี้ยว เช่น น้ำมะนาว น้ำส้ม น้ำมะขาม เมื่อนำกรดไปตรวจสอบด้วยกระดาษลิตมัสสีน้ำเงิน จะเปลี่ยนสีกระดาษจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง กรดสามารถเกิดปฏิกิริยาได้ดังนี้ 1. กรดละลายน้ำแล้วแตกตัวให้โปรตอน เมื่อรวมกับน้ำจะได้ไฮโดรเนียมไอออน 2. กรดทำปฏิกิริยากับโลหะบางชนิด เช่น สังกะสี แมกนีเซียม จะเกิดฟองแก๊สไฮโดรเจน 3. กรดทำปฏิกิริยากับหินปูน หรือสารประกอบคาร์บอเนตจะได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ต่อไปคือสารที่มีสมบัติเป็นเบส เป็นสารที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออน มีค่า pH มากกว่า 7 เสมอ สารละลายเบสส่วนใหญ่มีรสฝาด บางชนิดมีรสขม เช่น กระท้อน ลูกหว้า ชาสมุนไพร เป็นต้น สารที่เป็นเบสบางชนิดจะลื่นมือ เช่น สบู่ แชมพู น้ำยาเช็ดกระจก เป็นต้น เมื่อนำเบสไปทดสอบกับกระดาษลิตมัสสีแดง จะเปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน เบสสามารถเกิดปฏิกิริยาได้ดังนี้ 1. เบสละลายน้ำแล้วแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออน 2. เบสโดยมากไม่ทำปฏิกิริยากับโลหะ เช่น สังกะสี ยกเว้นโลหะบางชนิด เช่น อลูมิเนียม ทำปฏิกิริยาได้ทั้งกรดและเบส จะเกิดฟองแก๊สไฮโดรเจน นอกจากนี้เบสไม่ทำปฏิกิริยากับหินปูนหรือสารประกอบคาร์บอเนต แต่เบสทำปฏิกิริยากับไขมันหรือน้ำมันจะได้สบู่ เรียกปฏิกิริยานี้ว่า saponification ต่อไปคือสารที่มีสมบัติเป็นกลาง เป็นสารที่ไม่มีสมบัติความเป็นกรดหรือเบส และไม่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสทั้งสีแดงและสีน้ำเงิน เช่น สารละลายเกลือ น้ำเชื่อม น้ำตาล ผงชูรส น้ำกลั่นบริสุทธิ์ เป็นต้น ต่อไปเรามาศึกษาค่า pH ของสารละลายกรดและเบสกันครับ วิธีที่นิยมใช้กันมากในการระบุค่าความเป็นกรดและเบสของสารละลาย คือ การวัดค่า pH ของสารละลาย โดยค่า pH เป็นค่าที่บอกถึงความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออน เพื่อความสะดวกนักเคมีชื่อ ซอเรนปีเตอร์ลอริสซอเรนสัน ได้กำหนดค่า pH อยู่ในช่วง 0 ถึง 14 คือ สารละลายที่มีค่า pH เท่ากับ 7 มีสมบัติเป็นกลาง สารละลายที่มีค่า pH น้อยกว่า 7 มีสมบัติเป็นกรด สารละลายที่มีค่า pH มากกว่า 7 มีสมบัติเป็นเบส ต่อไปมารู้จักกับ indicator ซึ่ง indicator สำหรับสารละลายกรดและเบส คือ สารที่ใช้บอกความเป็นกรดและเบสของสารละลาย indicator ส่วนใหญ่เป็นสารอินทรีย์ มีสมบัติเป็นกรดอ่อน ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีในสารละลายกรดและเบสที่ไม่เหมือนกัน indicator ที่นิยมได้แก่ กระดาษลิตมัส Universal Indicator ซึ่ง indicator สำหรับสารละลายกรดและเบสชนิดต่างๆ มีช่วง pH และการเปลี่ยนแปลงสีที่แตกต่างกันออกไป ดังตารางต่อไปนี้ ตัวอย่างเช่น indicator ฟีนอฟทาลีนมีค่า pH อยู่ในช่วงระหว่าง 8.3 ถึง 10 ไม่มีสี ถึงสีชมพู เมื่อนำไปทดสอบกับสารละลายแล้ว ได้ผลดังนี้ ถ้าค่า pH น้อยกว่า 8.3 สารละลายไม่มีสี ถ้าค่า pH อยู่ในช่วง 8.3 ถึง 10 สารละลายสีชมพูอ่อน ถ้าค่า pH มากกว่า 10 สารละลายสีม่วงแดง หรือชมพูเข้ม นอกจากนี้ยังพบ indicator ที่ได้จากสารสกัดธรรมชาติ เช่น อัญชัน ดาวเรือง เฟื่องฟ้า กะหล่ำปลีสีม่วง เป็นต้น การวัดค่า pH ของสารละลาย หรือการวัดค่าความเป็นกรดและเบสของสารละลายทำได้หลายวิธี เช่น 1. ใช้กระดาษลิตมัส ซึ่งมีอยู่2สีคือ สีน้ำเงิน และสีแดง เมื่อต้องการทดสอบให้ใช้กระดาษทั้งสองสีจุ่มลงในสารละลาย ถ้าสารมีสภาพเป็นกรด กระดาษลิตมัสสีน้ำเงินจะเปลี่ยนเป็นสีแดง และถ้าสารละลายเป็นเบส กระดาษลิตมัสสีแดงจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ถ้าหากสารละลายเป็นกลาง กระดาษลิตมัสทั้งสองจะไม่เปลี่ยนสี 2. Universal Indicator เป็นการนำ indicator หลายๆ ชนิดมาผสมกันในสัดส่วนที่เหมาะสม ใช้บอกค่า pH ของสารละลายได้ละเอียดขึ้น สามารถตรวจค่า pH ได้ตั้งแต่ 0 ถึง 14 ซึ่งนิยมใช้ทั้งในรูปสารละลายและเป็นกระดาษ จะเรียกว่ากระดาษ Universal Indicator หรือกระดาษ pH การใช้ให้นำกระดาษ Universal Indicator ไปจุ่มลงในสารละลาย แล้วนำไปเปรียบเทียบกับสีมาตรฐานของ Universal Indicator ที่ pH ต่างๆ ว่าสีของสารละลายตรงกับสีมาตรฐานที่ pH เท่าใด 3. เครื่องวัด pH หรือ pH meter เป็นเครื่องมือสำหรับวัดความเป็นกรดเบสที่นิยมใช้กันมากในปัจจุบัน เนื่องจากมีความสะดวกรวดเร็วและให้ผลที่แน่นอน มีทั้งแบบตั้งโต๊ะ และแบบพกพาไปนอกสถานที่ ในชีวิตประจำวันของเรา มีสารเคมีที่เป็นกรดและเบสมาเกี่ยวข้อง เช่น 1. สารประเภททำความสะอาด สารที่มีสมบัติเป็นกรด เช่น น้ำยาล้างห้องน้ำ และสารที่มีสมบัติเป็นเบส เช่น สบู่ น้ำยาเช็ดกระจก น้ำยาล้างจาน เป็นต้น 2. สารที่ใช้ปรุงแต่งอาหาร สารที่มีสมบัติเป็นกรด เช่น น้ำส้มสายชู น้ำมะนาว น้ำมะขาม ส่วนสารที่มีสมบัติเป็นเบส เช่น น้ำปูนใส ผงฟู เป็นต้น 3. สารที่ใช้ในยารักษาโรค สารที่มีสมบัติเป็นกรด เช่น แอสไพริน วิตามินซี ส่วนสารที่มีสมบัติเป็นเบส เช่น ยาลดกรด ยาธาตุ เป็นต้น ดังนั้นสารละลายกรดและเบสเป็นสารเคมีที่มนุษย์เราทุกคนต้องใช้ในกิจวัตรประจำวัน รวมถึงการใช้เพื่อประโยชน์ด้านต่างๆมากมาย แต่ในทางตรงกันข้าม หากเราใช้ผิดประเภท ผิดวิธี อาจเกิดอันตรายแก่ชีวิต ดังนั้นเราควรหมั่นทำความเข้าใจ หรือก่อนใช้สารเคมีใดๆ ควรอ่านฉลาก คำแนะนำ และคำเตือน ก่อนการใช้งานก็จะทำให้ไม่เสี่ยงที่จะเกิดอันตรายได้ ก่อนจากกันน้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในบทเรียนหน้า บ๊ายบาย